สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ก็ส่งงานระยองแล้วครับ ต่อไปก็จวดต่อบ้านหนองปรือ อำเภอเมืองสระแก้วครับผม 200 กว่าโลครับ น้อยๆ โอ้ ตั้งแต่มีเครื่องปั่นน้อยพี่น้อง ว่าเลยบ่ได้เปิดแฟลช จะมีเครื่องปั่นน้อยสบายเลยครับ ชีวิตเลยนะ สะดวกสบายเลย ที่เก็บของลำบากหลายครับ แต่งานยามมื้อคืนจั่งใดก็เก็บโดนกว่ายามมื้อเว็นคือเก่าพี่น้อง ถึงจะมีแสงสว่างได้มันก็บ่คือยามมื้อเว็นเนาะ อันนั้นมันแจ้งทุกอณูเลยเด้ ครับ แต่ก็ถามว่าก็ดีกว่าเก่า ดีกว่าตอนใช้ไฟ ใช้ตาไฟหน้าย่างเฮ็ดงานอยู่ครับ มันก็ดีกว่าเฮาปั่นเครื่องใหญ่หลายเท่าเลยครับ สะดวกสบาย มื้อพักแรม เครื่องปั่นน้อยก็มีผลครับ เฮาก็ปั่นใส่พัดลม ใส่ไฟในการนั่นครับ หุงข้าวหุงน้ำได้
เสียหายยังมาเปีย โอ้ย
เอา เดี๋ยวจริงนี้เนี่ย
ผมเห็นแล้วผมโยนทิ้ง
ยามเขาเฮ็ดงานนะมึง
เก็บของเจ้าได้สารคามมาหน่อยน้องยาวเนี่ย เจ้าอะไรห้ากัน อย่ามาพนุ่มน้อยเดียวนะ
ได้แบบนี้ข้างละหลอด โอ้ เฮ็ดงานสะดวกเลย สบายเลย
อายุขาดดีๆ นะไหม
มึงย่างมาครึ่งชั่วโมงแล้วมึงได้หยิบหยังจากย่างยังบด บักห่ามึงเอ้ย แต่ก่อนเราก็ใช้ไฟแบตครับ ไฟแบตในรถก็มีอยู่แล้วครับ แต่หากตอนแบตบ่ค่อยดีปานใดครับเปิดได้ชั่วโมงกว่าๆก็นั่นครับ สตาร์ทบ่ติด ได้มาพ่วงกันสตาร์ทไปอีกคือเก่าแต่เดี๋ยวนี้แบตยังดีทั้งคู่อยู่ครับ โอ้ยนานกลับอีสานซะน้อยหนูใกล้ที่ไว้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มพากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว นาปังก็เริ่มแล้ว แล่นไปก็ที่แจ้งพุ่นพอดีครับ คิดฮอดงานอีสานคิดฮอดทั้งหนูคิดฮอด เวลาหลับเวลานอนครับ คืนก็ได้นอนคืนละชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ ยามมื้อเว็นก็บ่ได้นอนนำเขาเพราะว่านอนเว็นบ่เป็น มันเหลี่ยมตามันนอนบ่เป็นครับ ไปฮอดเราก็ต้องตั้งอีก ตั้งแล้วก็บ่ได้นอนก็ต้องไปรอนอนตอนค่ำอีก แต่เด็กน้อยบางคนก็ แต่ส่วนหลายน่ะสินอนที่บ่แม่นโชเฟอร์น่ะที่นอนไปกับรถได้ครับ เพราะว่าผมบ่มีให้นั่งเป็นหมู่นี่บ่มีให้นั่นอยู่แล้ว ขึ้นรถปั๊บคือ นอนเบิดครับ อย่างน้อยๆไปฮอดเขาก็มีแรงเฮ็ดงานครับ ของเราอาจสิบ่เต็มร้อยแต่ก็ พอเฮ็ดเฟียๆไปกันได้ครับ สิมาอ้อแอ้อ้อแอ้นำกันเบิดทุกคนเนี่ยโอ้ยตายแล้วพี่น้อง ก็ดีเฮ็ดงานยามมื้อคืนก็อากาศที่เย็นแน่ครับก็ บ่ค่อยเมื่อย ครับผม เบิ่งรายละเอียดนำเด้อ นี่ เสียบไปแล้ว ฮะ พับหย่อเอาเนาะกล่องเอาเนาะเยอะ นี่เสียบเลย เอาแล้วกระติกน้ำขึ้นได้ยังนั่น ขึ้นได้ มันขึ้นได้อยู่ดิ ขึ้นได้ยังไงวะ ได้หรือไม่ได้ได้ล่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นถึง
คุณได้รับรางวัล
นะไปถึงหน้าคุณได้หรอ
เรียบร้อยไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาไฟหน้ามาครับเก็บรายละเอียดกันพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ